สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับถ้าเรามาว่าถึงสังคมนั้น เราจะไปคิดเราจะไปมองว่า ไม่แคร์ไม่นึกถึง และก็ไม่คำนึงไม่ได้นะครับ เราจะไปบอกว่าเป็นเรื่องของฉันกับนายก แล้วฉันก็จะพูดโดยผ่านสื่อนั้นไม่ได้ครับ เพราะว่าสื่อนั้นไปตีไปกระจายข่าวออกไป กลายเป็นว่าคนในสังคมนั้นเห็นความขัดแย้ง ความขัดแย้งนั้นนำไปสู่ความเดือดร้อนของสังคม ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานั้นสังคมไทยถือว่ามีความแตกแยกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของไทยเลยทีเดียว ถ้าเราไปดูนะครับ ว่าตั้งแต่สมัยมีกรุงสุโขทัยเป็นต้นมานั้นความแตกแยกของคนไทยนั้นถือว่า ในยุคนี้ปัจจุบันนี้มากที่สุด ทำให้คนไทยสามารถทำร้ายคนไทย ทำให้สังคมไทยเกิดแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝ่าย นั่นนะครับคือเสถียรภาพที่ไม่มั่นคง ที่ทำให้ประเทศไทยนั้นมีปัญหาในมุมมองในภาพลักษณ์ ต่อทั่วโลก ถ้าเราไปดูประเทศ ไม่ว่าจะเป็นจีนที่ไม่ไกลจากบ้านเราหรือสิงคโปร์หรือเวียดนาม เราเอาเห็นง่ายๆนะครับว่าเราเคยเห็นข่าวไหมครับว่า ผู้นำของเขาขัดแย้งกับผู้นำคนนั้นหรือคนนี้ เราไม่เคยเห็นเลย เมื่อภาพลักษณ์ มันมั่นคงเพราะผู้นำเขามีปัญหาอะไรต่อกันก็แล้วแต่เขาจะปิดประตูคุยกันสามารถที่จะแก้ไขสรุปปัญหากัน การที่มาพูดจาอะไรก็แล้วแต่ผ่านสื่อนั้น นั่นคือปัญหา เพราะว่าสื่อ ทุกท่านเคยเห็นไหมครับว่าสื่อรายงานแต่สิ่งดีๆอะไรบ้าง สื่อล้วนแต่รายงานปัญหา ของสังคมปัญหาของสารพัดอย่างทั้งสิ้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัญหาของผู้นำถ้าเกิดว่ามีปัญหากันผ่านสื่อผมเชื่อเลยครับว่า สื่อนั้นจะขยายความและก็สร้างปัญหาให้กับสังคมไม่ใช่สื่อไม่ดีแต่ด้วยเพราะเราเป็นคนให้ข่าวสื่อนั่นเอง ฉะนั้นผู้นำนั้นต้องรอบคอบ ผู้นำนั้น ต้องมีสติครับ วันนี้ ถ้าเกิดว่าเราเอาปัญหาส่วนตัวนั้นมาขยายสู่สังคมถือว่าไม่คุ้ม วันนี้เราคงเห็นนะครับว่าการเป็นผู้นำนั้นจะต้องมีวุฒิภาวะของเป็นผู้นำไม่ใช้อารมณ์ ไม่ใช้สิ่งที่เรียกว่าความขัดแย้งนั้นมาสร้างปัญหาให้กับสังคม ฉะนั้นก็สรุปง่ายๆแหละครับว่าสังคมไทยมีปัญหาวันนี้ส่วนหนึ่งนั้นมาจากผู้นำของเราที่มีปัญหาไม่ปิดประตูคุยกัน ไม่ยกสายคุยกัน ไม่เคลียร์ปัญหาของตัวเองให้จบ แต่ไปพูดผ่านสื่อนั่นเอง ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ